ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเราคงจะจำกันได้นะครับน้ำมันนี่ขึ้นสยองขวัญที่สุดนะฮะประมาณสักสิบปีที่แล้วอันนั้นประมาณสักเกือบๆหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญต่อหนึ่งบาร์เรลกันด้วยนะครับแต่ว่าปีที่แล้วเกิดกรณีครับก็คือ
ค่ะ
โอเปก นี้เนี่ยนะครับได้มีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันกับรัสเซียจนกระทั่งราคาน้ำมันนั้นดิ่งและปักหัวลงไปเรื่อยๆกันด้วยนะครับหลายคนบอกว่าถึงแม้มันจะกลับมาก็ตามนะครับจากประมาณสักเคยแบบไม่มีค่ากันด้วย แล้วก็เคยมายี่สิบกว่ากันด้วยแต่ต้องบอกว่าอัตราจากตรงนั้นมาสู่วันนี้ก็ประมาณหกสิบกว่าเหรียญต่อหนึ่งบาร์เรลนั้นถือว่ามีอัตราเร่งที่สูงที่สุดกันด้วยคำถามคือแล้วตอนนี้เนี่ยจะเดินหน้าไปที่ราคาที่เท่าไหร่กันแน่ทุกคนมีความเห็นพ้องต้องกันว่าราคาน้ำมันต่อบาร์เรลเนี่ยสูงขึ้นอย่างแน่นอนส่วนหนึ่งเลยครับเพราะปัจจัยที่เคยกดดันราคาน้ำมันมาตลอดในช่วงสิบกว่าปีคือเรื่องของ shale oil หรือที่เรียกว่าน้ำมันร่องหินนั่นนะตอนนี้กำลังการผลิตของเขาไม่สามารถที่จะทยอยเข้าตลาดมาได้มีความหมายว่าราคาน้ำมันนั้นไม่ได้รับแรงกดดันเหมือนอดีตที่ผ่านมากันแล้วด้วยเราไปดู projection ข้างหน้ากันบ้างนะครับนากิบซาวิริสนะครับเป็น ซี อี โอ ของ Orascom Investment Holdings นะครับได้มีการให้สัมภาษณ์แบบนี้อีกสิบแปดเดือนข้างหน้ามีแนวโน้มที่จะเห็นราคาน้ำมันสูงขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์ต่อสหรัฐต่อหนึ่งบาร์เรลกันด้วยนะครับโดยบอกแบบนี้ครับเพราะว่า shale oil ณเวลานี้เนี่ยอาจจะดูแล้วไม่มีกำลังการผลิตต้นทุนของมันสูงเกินกว่าหกสิบดอลลาร์ต่อหนึ่งบาร์เรลกันด้วยนะครับดังนั้นผนวกไปกับเรื่องของความต้องการของน้ำมันในตลาดโลกในเวลานี้จึงมีแนวโน้มนะครับที่จะเป็นไปได้ว่าราคาน้ำมันนั้นอาจจะพุ่งสูงขึ้นโดยทางด้านคุณซาควิบบอกแบบนี้สิบแปดเดือนข้างหน้าอาจได้เห็นหนึ่งร้อยเหรียญต่อบาร์เรลกันด้วยนะครับในขณะที่ก็ยังมีนะครับ <coughs> นักวิเคราะห์จาก Bank of America บอกแบบนี้ราคาน้ำมันสามปีถัดจากนี้จะเป็นการฟื้นตัวด้วยอัตราเร่งที่มากที่สุดนับตั้งแต่ทศวรรษที่เจ็ดสิบคาดว่าห้าปีข้างหน้าราคาน้ำมัน Brent จะอยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งบาร์เรลกันด้วยนะครับและเชื่อว่าการฟื้นตัวของ shale oil นี้เห็นพ้องต้องกันกับคุณซาควิบจาก Orascom นะครับว่า shale oil จะฟื้นตัวได้ค่อนข้างช้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำคัญที่สุดเลย โอเปก นั้นจะมีการควบคุมกำลังการผลิตไปแค่ไหนเพราะถ้าเกิดว่าฝั่ง supply นั้นควบคุมราคากับ demand ที่สูงขึ้นก็มีความหมายราคาน้ำมันนั้นมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นด้วยไปดูการวิเคราะห์กันบ้างคุณจักรพงษ์ชเวงศรีนะครับจากบล.กสิกรไทยบอกแบบนี้บอกว่าไพ่ใบสำคัญเลยว่าจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับ โอเปก นี่แหละครับว่านโยบายของพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างที่ผ่านมาถือว่ามีการควบคุม supply ไปเยอะพอสมควรกันด้วยนะครับโดยที่บอกว่า demand นั้นเนี่ยนะครับหายไป สามจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันแต่ supply ถูกตัดออกไปเยอะไปกว่านั้นอยู่ที่ ห้าจุดแปด ล้านบาร์เรลต่อวันมีความหมายพยายามที่จะควบคุมกำลังการผลิตให้ไม่ให้น้ำมันนั้นทะลักออกมาก็มีความหมายว่าราคานั้นจะสูงขึ้นอีกด้วยนอกเหนือไปจากนี้นะครับในช่วงไตรมาสสุดท้ายซึ่งโดยปกติแล้วก็จะมีการใช้น้ำมันมากที่สุดจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการกดดันให้ราคาน้ำมันนั้นเพิ่มสูงขึ้นกันด้วยบอกว่าส่วนตัวแล้วคุณชเวงบอกแบบนี้ราคาน้ำมันน่าจะไปที่แปดสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลกันด้วยนะครับอ่ะมาดูทางด้านของโนมุระพัฒนสินกันบ้างนี่มีความเห็นต่างนะครับบอกว่า น้ำมันนี้มีแนวโน้มจะแกว่งตัวในลักษณะที่เป็น sideway นะครับอยู่ที่ หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ต่อสหรัฐนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องไปดูนะครับว่า โอเปก สามารถบรรลุข้อตกลงในเรื่องของปริมาณ supply น้ำมันเข้าสู่ตลาดโลกมากน้อยขนาดไหนกันด้วยนะครับอย่างก็ตามทางด้านของโนมุระบอกแบบนี้ราคาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นต่อเนื่องใน แปด เดือนที่ผ่านมานะครับราคากลับมาใกล้เคียงกับช่วงของปลายปี สองพันสิบเก้า คือ pre covid กันแล้วนะครับบอกแบบนี้บอกว่ามีแนวโน้มว่าอาจเกิดแรงขายทำกำไรทำให้ราคานั้นพักตัวกันได้อีกด้วยนะครับทีนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่า demand ของตลาดโลกนั้นจะมีมากน้อยขนาดไหนหลังจากที่มีการกระจายวัคซีนและเกิด herd immunity ในตลาดหลักๆทั่วโลกกันแล้วด้วยนะครับ
ราคาน้ำมันจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ perform ดีในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะผลตอบแทนเฉพาะวีคที่แล้วเนี่ย
อืม
หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับราคาพลังงานที่ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็หลายคนรอจับตาเนื่องจากมันจะมีตัวเลขเงินเฟ้อในพฤษภาคมที่เฟดจะรายงานในวันพฤหัสบดีนี้ด้วย หลังจากเมษายนขึ้นไปถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องจับตาว่าเงินเฟ้อจะพุ่งต่อเนื่อง หลายคนนะคะมีการประเมินว่าอาจจะมีสิทธิ์เห็นสองหลักด้วยเดี๋ยวรอจับตาละกันว่าเป็นอย่างไร ซึ่งนั่นจะส่งผลอย่างมีนัยสำคัญต่อการคุมนะคะนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม